สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปิ่นโตก็จะมาสาธิตวิธีเพาะเมล็ดพันธุ์ผักไฮโดรโปนิกแบบที่1นะคะ แบบควบแน่นนะคะ เราก็จะเลือกพันธุ์เมล็ดผักจาก ยี่ห้อเจียไตนะคะ วันนี้พอดีคุณแม่ไปดูวันผลิตกับวันหมดอายุ พอดีว่า เพิ่งจะผลิตเองเราก็เลยรีบเอามา บรรจุ ถุงขนาดนี้ก็เขาบอกว่าประมาณ 1,000 เม็ดนะคะ 25 บาทก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะ ที่สำคัญคือเราต้องดูวันหมดอายุวันผลิต ให้ดีๆนะคะ ผักพวกนี้ถ้าไม่เก็บ ภายใน1ปีไม่เก็บใส่ตู้เย็น ก็จะ ฝ่อไปนะคะ
อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมวันนี้ก็จะมี เมล็ดพันธุ์ผัก ฟอกกี้ จริงๆ ฟอกกี้คุณแม่ก็ทำง่ายๆ พอดีไม่ได้ไป ตลาดก็เลยใช้เข็มเจาะรูขวดน้ำนะคะ แล้วก็เอาไว้ฉีด แล้วก็มีทิชชู่แห้ง แล้วก็มีกล่องอะไรก็ได้นะคะ กล่องใส่ขนมหรืออะไรก็ได้ พอดีคุณแม่มีทัพเปอร์แวร์ก็ใช้อันนี้ได้นะคะ เบื้องต้นเราก็นำทิชชู่ ใส่กล่องลงไปค่ะ คุณแม่มือเดียวก็จะลำบากนิดนึง วางลงไปก่อน บางท่านจะใส่น้ำลงก่อนก็ได้นะคะ ถนัดแบบไหนทำได้เลย ไม่ได้ซีเรียสอะไรขั้นตอนนี้ ใส่น้ำลงไปก็ง่ายเหมือนกันค่ะ ใส่น้ำไปก่อนแล้วก็ทิชชู่วางนะคะ เอาสัก2ชั้นค่ะ
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ ตัวป่วนมาอยู่ใกล้ๆค่ะ มาดูการ์ตูนอยู่ใกล้แม่เลย
เสร็จแล้วก็โรยน้ำ อาจจะมีกระชอกนิดนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเก็บ โรยน้ำให้ทิชชู่ชุ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดพันธุ์ผักค่ะ มาโรยลงไปนะคะ
คุณหนูเสียงดังไปไหมลูก ลดเสียงให้แม่หน่อย
อันนี้ใกล้หน้าฝนเราจะใช้เมล็ดพันธุ์ผักที่เป็นสีแดงนะคะ
ยัง <laughs> ไม่ ลดเสียงอีก
ในถุงเขาบอกว่า บรรจุประมาณ 1,000 เม็ดนะคะ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ถุงหนึ่งเนาะ โรยลงไปเลยค่ะ โรยห่างๆ พยายามอย่าให้เม็ดทับกันนะคะ เพราะเวลาที่เขางอกออกมาแล้วเนี่ย รากเขาจะเกี่ยวกัน มันจะทำให้รากเขาหักค่ะ วันนี้แม่ปิ่นโตมีเมล็ดพันธุ์อยู่ 3 ชนิดนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 3 ล็อกนะคะ ชนิดที่ 2 ก็เอาเป็น Big Red Oak นะคะ เอามาโรย ทำเหมือนกันค่ะกับชนิดแรกนะคะ โรยห่างๆนะคะ เรียบร้อยเราก็ต่อด้วยชนิดถัดไป คุณแม่ใช้ Big Green Oak นะคะ โรยเหมือนเดิมนะคะ โรยห่างๆเนาะ โอเค เรียบร้อยเราก็เอาน้ำที่เตรียมไว้นะคะ โปรยลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อโรยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มา รินน้ำที่มัน เปียกชุ่มเกินไปนะคะ ออกจากเมล็ดของเรา
ตัวป่วนยังตามติดแม่มาอยู่นะคะ <laughs> โอเคค่ะ เมื่อ รินน้ำออกแล้วนะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนต่อไป เราก็เอาทิชชู่นะคะ ทิชชู่แห้ง วางทับลงไปนะคะ สัก2ชั้น คุณแม่ลืมถ่ายวิดีโอนะคะ อันนี้คือภาพที่เราเอาทิชชู่ปิดไปแล้วนะคะ ปิดทับเมล็ดไปแล้ว พอปิดทับเมล็ดไป ทิชชู่ปิดไปแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเอาน้ำมา รินรินสักนิดนึงนะคะ เอามือสะเด็ดปลายนิ้วให้โดนทิชชู่นะคะ คุณแม่ลืมถ่ายวิดีโอไว้ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ ยังหามุมไม่เจอ อาจจะต้องหันอีกด้านนะคะ นี่เป็นมุมนี้ โอเค ค่ะ ปิดสนิทเสร็จแล้วเราก็นำไปแช่ตู้เย็น ช่องธรรมดานะคะ ทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงหรือ 1 คืนนะคะ สมมติเราทำวันนี้บ่าย 2 พรุ่งนี้เราก็ค่อยมาเอาออกนะคะ เอาละค่ะ ก็ ครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็มาเอากล่องเมล็ดพันธุ์ที่เราเพาะไว้นะคะ เอาออกมาตั้งวางไว้ในห้องอุณหภูมิธรรมดานะคะ หรือจะเอาไว้ในตู้ ที่มีความมืดนะคะ ทิ้งไว้อีก 1 วัน คุณแม่เอาไว้ใต้สิงค์น้ำนะคะ เอาละค่ะ ครบเวลาอีก 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ วันที่ 2 เราก็มาดู ว่าเมล็ดพันธุ์เราเป็นอย่างไรบ้างแล้ว งอกหรือเปล่า ว้าว อันนี้คืองอก 100% เลยนะคะ เกือบจะทุกเม็ดเลยงอกแล้ว ทีนี้เราก็เตรียม เพาะลงฟองน้ำได้เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวรากก็จะยาว นี่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า คุณแม่ปิ่นโตจะมาสอนวิธีเอาเมล็ดลงฟองน้ำกันค่ะ รอติดตามนะ